พ่อดำจ๋า ดำจ๋ากินเหล้าหรือเปล่ามาตามแล้วนะ
คนนั้นกินเหล้าหรือเปล่า
อะไรลูกพ่อไม่ได้กินเลยเนี่ยพ่อมาทำรถเนี่ย พ่อมาทำรถค่ะพ่อไม่ได้กินเหล้าค่ะลูก
โอเค
หนูมาตามพ่อลูก
เลย ค่ะพาหนูไปซื้อเกิบ
หนูมาตามพ่อลูก
พ่อ
ขา
พาหนูไปซื้อเกิบ
เกิบหนูนะ
หนูมาตาม
เอาชื่อด้มด้วย
ซื้ออะไรคะ
ชี้ด้มด้วย
ซื้อร่มทำไมคะลูก
มัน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 
มันปลิวเหรอลูก
มันมันเปรียวเป็นกระดาษดิพ่อ
เหรอ
อืม
หนูต้องให้พ่อซื้อใหม่เลยเหรอลูก
ขอตังค์ขอตังค์ซื้อเกิบ
จะการชิคเกิด
เหรอซื้อเกิบด้วยเหรอขอตังค์ซื้อเกิบเหรอ อู้หนู
ค่ะพ่อซื้อให้หนูได้ไหม
จะให้หนูได้ไหม
หนูอยากได้ใหม่เหรอลูก
กระเป๋า
โอ้นี่ไงพ่อมาทำรถอยู่นี่เนี่ย
พ่อคะ
เนี่ย ค่ะจะเสร็จแล้วลูก
พ่อพ่อคะ
นี่ลุงชายจะทำให้เสร็จแล้วนะ
จะเปลี่ยนใหม่กัน
เปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ยพ่อทำเสร็จแล้วเนี่ยลุงชายทำเสร็จแล้ว
เอาร่มมาคืนไงเอาร่มไปเขาไปวางไว้ที่บ้านไม่ได้เอามาร่ม
ไหน
เนี่ยร่มเขาที่เธอเอาไป
ร่มร่มร่มพ่ออยู่ในรถค่ะ
อ้าวเหรอ
ค่ะร่มพ่อค่ะ
เออไม่ยอมบอก
นี่ไงก็พ่อบอกแล้วไง
นึกว่าร่มเขาอุตส่าห์ขี่เอาร่มมาคืนรู้งี้ไม่มาหรอก
นี่ไง ใช่เหรอ
นึกว่าเอาร่มเขาไป
อ้าว
จะขี่เอาร่มมาคืน
ไม่ใช่อันนี้ร่มร่มในรถ นี่ร่มในรถเอ้ย
อ้าว